สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ของบุญนา AW นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Bear Adventure ครับ ผมจะสอนไป black room 3จุดนะครับ เดี๋ยวผมไปจุดที่1ก่อน นี่ให้มันตรงนี้ จุดที่1ก็คือตรงนี้นะ โอเคไม่ได้นี่ทำแบบนี้แล้วก็ลงไปเลย มี3ที่นะครับ อันนี้ที่แรก นี่ไป เดี๋ยวไปรับชม จุดที่2กันดีกว่า จุดแรกตรงนี้นะ ถ้ามีโฆษณาผมตัดนะ โอเค ไม่มี ที่ที่2มา ที่ที่2ใช่ไหม ตรงนี้นะ ที่ที่2ที่ที่2ต้องนี่ ตรงนี้ นี่ ตรงนะ ตรงสระน้ำนะ โอเค ผมตัดก่อน โอเค ตัดเสร็จแล้ว โอ้โห โคตรใกล้ นี่ปะไปรับชมที่สุดท้ายนะคะ ก็คือที่ที่3เนาะ ทุกคนไปรับชมที่สุดท้ายกัน ตรงไหนที่สุดท้าย มาตรงนี้ นี่ได้ยังไงเอาไม่ได้เฉยแป๊บนึงแป๊บนึง เอาใหม่ เอาใหม่ มันก็ต้องได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมยังทำได้เลย มาเอาใหม่ เอาใหม่มา เฮ้ย ไม่ได้เฉย ยังไงผมก็จะทำไม่ได้ที่ที่3นะ อ๋อ ไม่ได้ มันก็ต้องได้สิ มา เอาใหม่ นี่ทุกคนนี่ได้ละนี่ที่ที่สามต้องทำแบบนี้ มันจะยากหน่อย ท่านผู้ชมก็ต้องค่อยๆทำ ต้องหาทางออกดีกว่า เอาเนี่ยเจอละ นี่โอเค มี3จุดนะครับ ใครที่ทราบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากดูผมเล่นเกมอื่นๆก็สามารถได้ดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ